คนเจริญกายคตาสติหรืออานาปานสติเนี่ยเป็นเหตุให้กองกุศลทั้งหลายเนี่ยไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เห็นไหมพระพุทธเจ้าอุปมาขนาดนี้ ว่ามันเป็นกองกุศลอันยิ่งใหญ่ แล้วเราจะทิ้งแบงค์พันไปเหรอโยมไปนั่งเก็บเหรียญสลึงปล่อยนกปล่อยปลาเนี่ยพระเจ้าไม่ได้แนะนำบอกสอนไว้นะ ใช่ไหมไม่ต้องไปเปลืองเงินเปลืองทองไม่ต้องไปวิ่งไปหาอาจารย์ไหนให้ยุ่งยากอยู่กับบ้านนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกสบายๆไม่เปลืองเงินสักบาท ไม่เสียเวลา นะ ถ้าเรารู้เทคนิคที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยเราสร้างบุญสร้างกุศลได้ง่ายมากเลย ศีลห้ารักษาไปสินะ อยู่กับบ้านเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยรักษาศีลห้าเลย อาทิตย์ละ2 วันได้ละสบายๆ ใช่ไหม นั่งสมาธิพระเจ้าก็ขอแค่ชั่วลัดนิ้วมือ อาตมาก็เพิ่มสัก3 นาทีเถอะ นะ5 นาทีก็ได้ เช้ากลางวันเย็นใช่ไหมวันละ3 เวลาเปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าในเวลากลางวันและเวลาเย็น เนี่ยทำแค่นี้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ขอเวลาอะไรเรามากมายให้เปลืองเวลาทำมาหากินเราเลย จิตโยมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นสมาธิมีความตั้งมั่นขึ้นเรื่อยๆเวลาจิตตั้งมั่นแล้วอะไรมาปัญญามา ปัญญาก็จะดีเป็นไปในทางกุศลการงานโยมก็จะดี เพราะบารมีโยมดีขึ้นดีขึ้น การรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยบารมีขนาดไหนโยม พระพุทธเจ้าบอกว่าความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรเนี่ยแม่น้ำทุกสายในโลกเนี่ยไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด